วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินทุกอย่าง ยี่สิบ บาทที่ตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิต ยี่สิบ บาทที่นี่โคตรจะคุ้ม ได้กินทั้งไก่ทอดบอนชอน แซลม่อนดองกุ้งดองปลาหมึกดองแบบยกมาทั้งทะเล
แฮมชีสทอด
หอยเชลล์ย่างชีส ทั้งหมดนี้ ยี่สิบ บาทจริง ๆ นะแต่ละอย่างที่กินวันนี้คุ้มค่าเกินราคาทุกร้าน
แต่
ของกินเด็ด ๆ ที่นี่มีอีกเยอะเลย ตามไปดูในคลิปกัน
หืม หืม อร่อย สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมากินทุกอย่าง ยี่สิบ บาทที่ตลาดนัดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตค่ะ เราเคยกินร้านละหนึ่งร้อยบาทที่นี่ไปแล้ว
อืม
แล้วกระแสตอบรับดีมากแล้วเราก็คอมเมนต์ไว้ว่าถ้ายอดวิวดีเราจะมาทำทุกอย่าง ยี่สิบ บาทที่นี่ แล้วเราก็เห็นว่าหลายร้านมากๆที่ขายของดีๆแต่แค่ ยี่สิบ บาทค่ะทุกคน
ไม่เกิน
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้ ยี่สิบ บาทเราจะได้กินอะไรบ้างที่นี่นะคะ เจอแล้วค่ะทุกคนร้านแรก ยี่สิบ บาทก็คือนี่เลยซูชิเห็นปะคำละยี่สิบ บาท เดี๋ยวเราไปคีบก่อนนะคะแล้วมาดูว่าคำละยี่สิบ บาทเราจะกินอะไรบ้าง ได้แล้วค่ะทุกคนทั้งหมดนี่คำละยี่สิบบาทนะคะ นี่ อืมอืม
อร่อยมาก
อืม ทุกคนแซลมอนยังสดอยู่เลยอ่ะ
ดูสีก็รู้แล้ว
จริง ที่จ๊อดแฟร์ร้านนี้อร่อยมากเลยนี่ค่ะ ซูชิคุมะเมื่อกี้คำละยี่สิบใช่ปะ
ใช่
นี่ก็ยี่สิบ
อะไร
ครีปลาแซลมอนนี่เห็นปะ เนื้อน้องอยู่ข้างในชะดา เนื้อปลาแซลมอน
งับ
และคำต่อไปค่ะทุกคนเราชอบกินมากเราชอบมากๆแต่ว่าหายากนะที่บางร้านจะมีอ่ะทาโกะวาซาบิหรือว่าปลาหมึกวาซาบิอ่ะจะเป็นความแบบปลาหมึกแล้วก็กรุบกรุบวาซาบิหอมฉุนขึ้นมา และคำต่อไปอันนี้เขาไม่เรียกว่าซูชิธรรมดานะ
เราเรียกว่า
ซูชิ
นี่ไม่เรียกคนปกตินะคะเรียกคนบ้า
อ้าวจริงๆเขาคือซูชิแล้วก็ห่อเต้าหู้เห็นไหม นี่รสชาติจะเป็นความหวานหวานอะไรลองชิมซิที่นี่เป็นยังไง
อ๋อ
ข้างล่างเป็นข้าวเนาะแต่ให้ไส้เยอะจนไม่เห็นข้าวเลย ไปต่อร้านต่อไปกันค่ะ ยี่สิบบาทร้านต่อไปค่ะทุกคนนี่กุ้งเทมปุระชิ้นละสิบห้าบาทเราจะเอากุ้งเทมปุระกุ้งตอร์ปิโด ปลาไข่ชุบแป้งทอดนะคะนี่ชิ้นละสิบห้าบาทรู้ไหมว่าอะไรที่ใหญ่กว่ากุ้งชุบแป้งทอด หื
กระทะทอดกุ้ง
อะไรที่ใหญ่กว่ากระทะทอดกุ้งชุบแป้งทอด
เตาแก๊สที่วางกระทะ
โอเคค่ะทุกคนอ่ะโอเคทำไมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเรารอให้เขาทอดนะคะแล้วเรามากินกุ้งเทมปุระกันค่ะได้แล้วค่ะทุกคนนี่บอกแล้วแบงค์เขียวมีทอนชิ้นละสิบห้าบาท
เดี๋ยว แป๊บนึง
อะไร
คีบไปสามอันไม่ใช่เหรอ ทำไมมันงอกออกลูกออกหลานมากเลย
มันมีลูกมันผสมพันธุ์กันในกระทะนี่ทุกคนอันแรกที่เราได้มาเอาอันนี้ก่อนเลยนี่ดูสินอนยืดแฮมชีสทอด อะไรเหรอ
หน้าแย่มากเลยเมื่อกี้
หน้าแย่เลยเหรอ
แย่เลยยับเลยเมื่อกี้
แฮมชีสทอดอร่อย ต่อไปอันนี้ค่ะทุกคน พี่เขาบอกว่ามันยืดด้วยนะอันเนี้ย
อ่ะลอง ไม่เห็นยืดเลย
ยัง
อ๋อ สอง สอง
นี่เมื่อกี้คำว่าซูชิคือซูชิใช่ปะอันนี้ยืดแบบยืด
ยืด
ยืดจริงๆค่ะทุกคนที่เรากินเมื่อกี้คือชีสสติ๊กนะคะ
อืม
ที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้ห้าโมงครึ่งทำไมแดดแรงขนาดนี้
นึกว่าบ่ายสองใช่ไหม
นี่ค่ะกุ้งเทมปุระทุกคน
แงบ
ปลาไข่ญี่ปุ่น ชิ้นนี้สิบห้าบาท ไปเราไปหายี่สิบบาทร้านต่อไปกันค่ะ ยี่สิบบาทร้านต่อไปค่ะทุกคนเราได้กินนี่เลยหอยเชลล์ทั้งหมดนี่นะคะ ตัวละสิบห้าบาทนี่ไงดูสิ เข้าทางเราเดี๋ยวเราไปสั่งก่อนนะคะแล้วมาดูว่าเราจะกินหอยคนไหนบ้างโอ้โหมีเยอะมากมีหอยหอยคนไหน
หอยคนไหนคืออะไรอ่ะ
ตอนพูดอะไม่ได้คิด ได้แล้วค่ะทุกคนนี่ดูสิ นี่ค่ะทุกคนหอยยืดเอ้ยอันนี้ยืดจริง อืมอืมอร่อยมาก หอมชีสมากเลยค่ะทุกคนหอยสไปซี่ น่าจะแสบแสบอยู่ อร่อยต่อไปหอยหัวหอมหอยหอม หอยซอสหัวหอมค่ะทุกคนนี่มีหอมเจียวด้วยนะ กินนะทุกคนยี่สิบบาทก็กินหอยเชลล์ได้อะไปร้านต่อไปกันค่ะ นี่เลย ชิ้นละสิบห้าบาทเหรอคะว้าวชิ้นละสิบห้าบาทค่ะทุกคนปกติเขาจะเป็นแป้งขาวแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าอันนี้คือช็อกโกแลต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  double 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 เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคน
เข้าทางอีกแล้วสิ
ดูนี่ดี ช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลต
เอาปากเลอะ
ฮึ
ปากเลอะ
เลยเหรอ
เลอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ว้ายเขินจัง อืม อืมโหอันนี้ก็อร่อยทุกคนมันไม่หวานเกินอ่ะอร่อยมาก ไปร้านต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ก่อนไปร้านต่อไปอะไปเช็ดปากก่อนนะครับ
ขอที่โอ้พี่เขาเตรียมไว้ให้เลยอ่ะขอบคุณค่ะ ร้านต่อไปค่ะทุกคนเราได้กินก๋วยเตี๋ยวลุยสวนชิ้นละยี่สิบบาทนี่ มีหลายไส้มากแต่ว่าพี่เขากำลังปั้นเตรียมอยู่แล้วเราก็สั่งไว้แล้วก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไส้แซลมอน ดูดิเห็นไหมโอ้โห
<laughs> ขนลุกยัง ขนลุกยัง
รีบกินดีกว่า
โอ้
อืม เห็นข้างในไหม
เออ
นี่คือกุ้งทั้งหมด เรากินไส้กุ้งแล้วเราไปร้านต่อไปกันดีกว่าทุกคน ทุกคนก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเผ็ดมาก
แต่อร่อยไหมล่ะ
อร่อยแต่เผ็ดมาก พอร้านต่อไปน่าสนใจมาก
อยู่ตรงนี้
ใช่แต่เราอยากขอหายเผ็ดแป๊บนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแป๊บนึงยี่สิบบาทได้กินไก่ทอดบอนชอนไก่ทอดบอนชอนโอเค ชิ้นละสิบบาทคนเหลือสองชิ้นเดี๋ยวรีบคีบก่อน
<laughs>
A few minutes later.
อ่าขอบคุณค่ะ พี่เขาแถมให้หนึ่งชิ้น โอเค เรานั่งกินตรงนี้กันเลยค่ะทุกคนเอาละ
พร้อมจะมือเปื้อนหรือยัง
ไม่ลืมแล้วอะ
ทำไม
<laughs> อะไร
เออว่ะ
น่าจะเหมือนกันเลยแต่อันข้างบนเนี่ยพี่เขาเพิ่งหยิบให้
อืม
เป็นบาร์บีคิวค่ะทุกคน อืมซอสบาร์บีคิวฉ่ำๆเลยอร่อย อืมอร่อยจังเลยอ่ะทุกคนค่ะ ต่อไปอันนี้ค่ะทุกคน มันมีเลมอนน้ำผึ้งอ่ะคืออันไหนไม่รู้ อันนี้ อันนี้คือเลมอนน้ำผึ้งทุกคน
หรอ
เฮ้ยอร่อยต้องมาลองที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตจริงๆนี่หม่าล่าจะให้ทุกคนดูเขามีพริกพริกนี่ไก่ทอดซอสหม่าล่ามีพริกเคลือบอยู่ หืมอือหือ อร่อย หม่าล่าแล้วว่าอย่างเรา ตาลุกวาวฝนไปแล้วค่ะทุกคนจริงๆถ้าฝนตกเราก็จะทำคลิปให้ทุกคนดูแต่อย่าตกดีกว่าขอร้อง
อืมก็ได้
<laughs> ไปร้านต่อไปกันค่ะ เกี๊ยวซ่าชิ้นละสิบ เอาอย่างละชิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้อนแน่ๆไม่ต้องสืบ
ใช่ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆรอให้เขาหายร้อนแล้วเราค่อยกินอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
เพราะว่าเราผ่องมาทุกร้านแล้ว
มันเรา
ทำอะไรอ่ะ ระบายความร้อนเหรอ
เจาะรูให้มันหายร้อนเนี่ยโอ้โหแล้วนี่ก็เกี๊ยวซ่าไส้หมูฮะ อืมอุ้ยอร่อย ชอบตรงที่ว่ามันเพิ่งทอดกรอบขึ้นมาทุกคนแล้วมันกรอบมากเลยค่ะ อร่อยอร่อย อร่อยจริงแต่อร่อยอร่อยอร่อย กรอบด้วยไปยี่สิบบาทร้านต่อไปกันค่ะ ร้านต่อไปค่ะทุกคนยี่สิบบาททะเลดอง
น้ำลายไหล
เริ่มกัน
ฝนฝนตก
ตกนิดเดียวเราสู้สามชิ้นยี่เอายี่สิบบาทค่ะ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 รวมเลยก็ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนแซลมอนดองยี่สิบบาท ปลาหมึกดองก็ยี่สิบ
<laughs>
ฝนตกอ่ะ สู้ คือน้องคือโฮตาเตะโฮตาเตะดองยี่สิบ มีอีกหนึ่งอย่างคือกุ้งดองนะคะแต่เราไม่สามารถกินได้ค่ะทุกคนเราแพ้กุ้งดองนะคะคนนี้เลยค่ะเรา มานี่มานี่มานี่
เขายังกลางไม่เสร็จเลยมันจะเข้าไปแล้ว
ตาเจกินค่ะกุ้งดอง นี่ กุ้ง เอาเอาเอา โอ้ยโอ้ย
น้ำลายมันสอ
ทำอะไรนะ
น้ำลายมันสอ
เช็ดน้ำลาย กุ้งมาก เป็นยังไงไหนบอกไหนพูด
อร่อย
ไปค่ะเราไปตามหายี่สิบบาทร้านต่อไปค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ เราวิ่งหนีฝนค่ะ ไหนแดดออกเราไม่ใช่หรอ ฝน
รอก่อนดิโว้ย
ทุกคนอ่ะให้ดูเห็นปะ รถเปียกเข้ารถก่อนทุกคนคะตอนนี้เราเข้ามาหลบฝนในรถนะคะโอ้ยเหนื่อยมาก
มาลอกมาแลก
เราคือเหนื่อยแค่ไหนในมือก็ยังถือทะเลดองยี่สิบบาทอยู่ดี อร่อยปะ
สุดๆ
ไหนรีวิวสิกุ้งเป็นไงคะโอ้ยอร่อยมาก
ตกลงมาเลยค่ะฝนไม่เป็นไร มีอะไรทำอยู่ตอนนี้
ไม่ได้ เฮ้ยแล้วฝนตกเพิ่มจริงๆ
พูดเล่น
ความรุนแรงมันทวีคูณ
เกาหัวแกกๆๆเลยอ่ะขอโทษได้ปะล่ะ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรเรายังนั่งเฝ้ารอเดี๋ยวเขาก็หยุด
โอเคเดี๋ยวเรามารอฝนหยุดกันนะคะทุกคน
Two thousand years later.
ฝนหยุดแล้วค่ะทุกคนเย้ดูดิพื้นเงาสวยเปียก แต่ว่าเอาจริงๆเรามีภารกิจที่นี่ยังไม่จบเราเลยรอฝนหยุดแล้วเพื่อจะไปตามหาร้านต่อไปค่ะทุกคนเรามาที่นี่เพราะร้านนี้ด้วยนะมีคนมาคอมเมนต์ว่าชวนกินบราวนี่สิบเก้าบาทที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตหน่อยครับแล้วเราก็ไปตอบว่าจัดไปค่ะเขาก็เลยบอกว่าขอบคุณนะครับร้านเราเป็นร้านเล็กนะครับยินดีและดีใจที่คุณมองเห็นร้านเล็กๆของเราร้านเขามาคอมเมนต์เองเราก็เลยอยากมาตามหาค่ะทุกคนไปเราไปตามหาร้านบราวนี่สิบเก้าบาทตอนนี้เราเดินมาถึงเนี่ยซอยนี้แล้วเหลืออีกแค่สามซอยเท่านั้นเดี๋ยวมาดูว่าเราจะเจอบราวนี่สิบเก้าบาทที่เราตั้งใจมาไหมคะไป เจอแล้ว เจอซอยสุดท้าย จริงๆ นี่ค่ะทุกคน พี่ใช่คอมเมนต์นี้ปะคะ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอคะ เห็นไหมทุกคนดีใจอ่ะ
ขอบคุณนะคะที่มา
ค่ะ นี่ฝากร้านด้วยนะคะทุกคนเราได้สิบเก้าบาทอยู่จ๊อดแฟร์ซอยแรกปะอันนี้
ซอยแรกค่ะซอย
ซอยแรก แต่ที่เราบอกซอยสุดท้ายเพราะเราไปเริ่มเดินตั้งแต่ตรงนู้นใช่
เห็นแต่ข้างฝั่งโน้น
แล้วก็มาจบที่ซอยนี้นะคะ อันไหนขายดีคะ
จะเป็น choc chip อะค่ะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว
เอา choc chip ค่ะ ว้าวเหลือชิ้นสุดท้ายเอา choc chip ค่ะ
ที่เอาอัลมอนด์
อัลมอนด์ด้วยค่ะ ชิ้นละสิบเก้าบาททุกคนน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราจะมากินกัน เดี๋ยวขอจ่ายตังค์ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ในที่สุดก็ตามหาร้านพี่เขาเจอค่ะทุกคนบราวนี่สิบเก้าบาทนะคะ เขาบอกว่าอันนี้ขายดีเป็นบราวนี่ช็อกโกแลตนะคะ อืมเฮ้ยทุกคนอร่อยมาก บ้านขนมสามใบเถานะคะทุกคนนี่บราวนี่ชิ้นละสิบเก้าบาท อร่อยค่ะไปขอบคุณนะคะพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปค่ะทุกคนภารกิจเราสำเร็จแล้ว เรารอฝนหยุดมาเพื่อตามหาร้านพี่เขานะคะว่าพี่เขาเข้ามาคอมเมนต์ดีใจดีใจว่ามันแบบ
ดีใจเหมือนกัน
มันแบบมันเขาเรียกว่าอะไรมันมันมันดีต่อใจมากเลยอ่ะโอเคจบคลิปได้แล้วค่ะทุกคนกินอิ่มสบายใจด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ถ้าใครอยากให้เราไปร้านไหนหรือร้านไหนอยากให้เราไปคอมเมนต์มานะคะเพื่อเราจะได้ไปเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย